สวัสดีค่ะทุกคนอัตมานามาสเตนะคะ ขอบคุณที่เปิดมาหาคำตอบเกี่ยวกับองค์ความรู้ของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ว่าองค์ความรู้นี้มีความหมายว่ายังไง แล้วเราจะเอาองค์ความรู้นี้ กลับมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างนะคะ องค์ความรู้ที่นันจะแบ่งปันนี้นะคะ เป็นองค์ความรู้ที่นันได้เรียนมาจากอาจารย์มาสเตอร์สตีเวนโคนะคะ เป็นความรู้ที่นันรู้สึกว่าถ้าเราเข้าถึงและรู้แจ้งถึงองค์ความรู้นี้ มันจะช่วยทำให้เรารู้สึกปล่อยวาง แล้วก็ทำให้เราทุกข์น้อยลง แล้วก็อยู่กับความทุกข์ได้ไม่นานนะคะ งั้นเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะว่า ผู้ตื่นคืออะไรนะคะ ผู้ตื่นก็คือ ผู้ที่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใคร ว่าตัวเราคือพลังงานที่มีจิตนะคะ หรือ pure energy with consciousness นะคะ ตัวเราไม่ใช่ร่างกายนี้นะคะ เราไม่ใช่ความคิด แล้วเราก็ไม่ใช่อารมณ์ แล้วเราก็ไม่ใช่จิต แต่เราคือจิตวิญญาณหรือโซลนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะเข้าถึงองค์ความรู้ของผู้ตื่น การทำความรู้จักกับองค์ความรู้ของผู้หลับทำให้เราเข้าใจความหมายของผู้ตื่นได้ดีมากขึ้นนะคะ ผู้หลับคืออะไร ผู้หลับก็คือผู้ที่มองไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของตนนะคะ เมื่อมองไม่เห็น จิตวิญญาณดวงนั้นก็จะคิดว่าตัวตนที่แท้จริงของตนคือสิ่งที่จับต้องได้ นั่นก็คือกายสังขาร คือความคิด คืออารมณ์ แล้วก็คือจิต นะคะ ความทุกข์ทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นจากความไม่รู้ และสิ่งที่ไม่รู้ตัวแรกก็คือการไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใครนะคะ เพราะมันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งหมดเลย ต้นเหตุของความทุกข์ทำงานแบบนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นจากกายสังขาร กายสังขารของเราจะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งนะคะที่ ทำหน้าที่รับข้อมูล แล้วก็ทำให้เราเรียนรู้นะคะ เครื่องมือนั้นก็คือผัสสะ ผัสสะนะคะก็คือตา หู จมูก ลิ้น กาย กายก็คือ สัมผัสนะคะ ผัสสะเป็นเครื่องมือที่ทำให้จิตวิญญาณของเราได้เรียนรู้ในมิติของโลกวัตถุธาตุนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมิติวัตถุธาตุเราต้องใช้เครื่องมือผัสสะตัวนี้ในการเรียนรู้นะคะ หรือ คุณครูนันจะพูดอยู่บ่อยครั้งว่ามันคือพาหนะทำให้เราสามารถท่องเที่ยวแล้วก็เรียนรู้ในมิติวัตถุธาตุได้นะคะ ทีนี้ความทุกข์ทำงานแบบนี้ค่ะ เมื่อสิ่งต่างๆนะคะในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสถานการณ์เข้ามากระทบกับผัสสะของเรานะคะ ทั้งผัสสะทั้ง5ของเรานะคะ ผัสสะก็จะส่งข้อมูลไปที่แผนกของความคิดนะคะ ความคิดก็จะกรองว่าสิ่งที่ผัสสะถูกกระทบเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะคะ ตัวที่ความคิดใช้ในการกรองว่าดีหรือไม่ดีก็คือประสบการณ์ชีวิตของจิตวิญญาณนั้นๆบทเรียนที่ได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในมิติวัตถุธาตุการเรียนรู้ในศาสตร์ของจิตวิทยา การเรียนรู้จากชีวิตนะคะองค์ความรู้ทั้งหมดอะค่ะ ก็เป็นเครื่องมือ ที่ความคิดใช้นะคะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือความคิดเก่าหรือสัญญาเก่านะคะในศาสนาพุทธเรียกว่าสัญญาเก่าก็คือความคิดหรือ thought form จากอดีตชาติของเรานะคะซึ่งยังแปะอยู่บนออร่าแล้วก็ยังเป็นเมล็ดกรรมอยู่ในจักระของเรานะคะสัญญาเก่าประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ความรู้ที่จิตวิญญาณนั้นได้เรียนนะคะจะเป็นตัวกรองว่าสิ่งที่มากระทบกับผัสสะนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะคะส่วนใหญ่แล้วปัญหาไม่เกิดค่ะถ้าสิ่งที่มากระทบกับผัสสะแล้วความคิดเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ค่ะส่วนมากมันจะเริ่มกลายเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อความคิดเรากรองแล้วว่าสิ่งที่มากระทบกับผัสสะเป็นสิ่งที่ไม่ดี พอสิ่งที่มากระทบกับผัสสะใช่ไหมคะแล้วความคิดแผนกความคิดเริ่มคิดละอะถ้าความคิดเรากรองแล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งไม่ดีมันก็จะส่ง Data ตัวนี้ข้อมูลตัวนี้มาที่แผนกความรู้สึก ทีนี้เมื่อความคิดของเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งไม่ดีละเพราะฉะนั้นความรู้สึก ที่ได้รับข้อมูลจากความคิดนะคะเขาก็จะตอบสนองด้วยว่าสิ่งนี้ไม่ดีนั่นแปลว่ามันทำให้ความรู้สึกของจิตวิญญาณของเราอะค่ะเริ่มไปในทางที่ลบ ใช่ไหมคะเราก็ความรู้สึกลบมีมากมายทั้งนั้นเลยค่ะส่วนใหญ่ปัญหาที่มักจะเกิดก็คืออารมณ์โกรธโกรธเป็นอารมณ์หนึ่งที่ มีปัญหามากๆสำหรับจิตวิญญาณของเรานะคะเพราะว่าอารมณ์โกรธถ้าจิตวิญญาณนั้นๆไม่ได้ฝึกสตินะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือเมื่ออารมณ์โกรธ เขาก็จะตอบสนองด้วยคำพูดและการกระทำในทางที่ลบนะคะถ้าเราไม่มีสติควบคุมคำพูดและการกระทำของเราสิ่งที่ตอบสนองสถานการณ์หรือคนคนนั้นที่มากระทบกับผัสสะของเรามันก็จะเป็นในทางที่ลบนะคะในทางที่ลบก็มีได้หลายระดับมากๆเลยนะคะตั้งแต่พูด เสียดสีพูดให้อีกฝ่ายนึงรู้สึกไม่ดีนะคะถ้าเป็นในทางที่ระดับที่สูงขึ้นก็คืออาจจะไม่สามารถควบคุมการกระทำของตัวเองได้ก็อาจจะทำลายร่างกายขึ้นมาใช่ไหมคะอันนี้คือ นันยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ แต่ถ้าผู้ที่ ฝึกจิตฝึกสมาธิบางทีถึงแม้ความคิดจะรู้สึกว่ามันลบ เราควบคุมความรู้สึกไม่ได้ความรู้สึกก็รู้สึกไม่ดีรู้สึกลบใช่ไหมคะแต่ยังมีสติ ให้ไม่พูดและไม่กระทำก็คือไม่ตอบสนองกับสถานการณ์หรือบุคคลนั้นที่มากระทบกับผัสสะ ก็ทำให้ไม่เกิดกรรมนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เราตอบสนองกับสถานการณ์นั้นๆที่ทำให้เราทุกข์นะคะมันคือการสร้างกรรมขึ้นมานะคะนั่นก็คือเหตุผลที่จิตวิญญาณของเราต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดต้นเหตุของความทุกข์ทั้งหมดก็คือจิตวิญญาณของเราอะค่ะไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไรหรือคือใครเวลาที่เราไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วเราคิดว่าตัวของเราคือกายสังขารนี้คือผัสสะคือความคิดคืออารมณ์และคือจิตนะคะความสุขของเราอะค่ะจะมีเงื่อนไขเสมอ เวลาที่สิ่งมากระทบกับผัสสะของเราสถานการณ์หรือบุคคลที่ผัสสะคิดว่ามันสุข เราก็จะสุขแต่เมื่อใดก็ตามที่สิ่งที่มากระทบกับผัสสะแล้วมัน ไม่เกิดความสุขขึ้นมาเราก็เกิดความทุกข์นะคะเมื่อเราไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วเราคิดว่าตัวเราคือผัสสะค่ะความสุขของเรามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นก็จะลงขึ้นลงขึ้นลงไปแบบนี้นะคะทำให้ชีวิตเรา มันก็มีทุกข์และสุขใช่ไหมคะ การที่เรารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใครนะคะว่าเราคือจิตวิญญาณที่ เป็นพลังงานที่มีจิตนะคะเราจะไม่เอาจิตของเราไปยึดติดกับกายสังขาร ไม่ยึดติดกับความคิดไม่ยึดติดกับอารมณ์นะคะแล้วก็ไม่ยึดติดกับจิตหรือเสียงในหัวของเรานะคะนั่นแปลว่าเมื่อเราเข้าถึง ตัวตนที่แท้จริงของเราอย่างแท้จริงนะคะหรือรู้แจ้ง แล้วก็เห็นตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะเราจะสัมผัสถึงความสงบนะคะเพราะว่าจิตวิญญาณของเราค่ะคือพลังงานของเราค่ะมันไม่มีผัสสะมันไม่มีการขึ้นลงมันจะนิ่งมันจะสงบนะคะเมื่อใดก็ตามที่ผู้ฝึกสามารถรู้แจ้งถึงองค์ความรู้นี้นะคะจิตของผู้ฝึก ส่วนมากนะคะนั้นไม่สามารถตอบได้ว่า 100% เนาะ ส่วนมากจิตมันจะสงบอะค่ะเพราะว่าความสุขมันมาจากข้างในหรือความปิติมันมาจากข้างในมันไม่ต้องมีเครื่องเร้ามันไม่ต้องมีสิ่งมากระทบเพื่อให้สุขแต่มันสุขเองเพราะว่ามันอยู่กับคลื่นพลังงานที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของมันนั่นก็คือพลังงานที่มีจิตนะคะ วิธีที่จะทำให้เราเห็นตัวตนที่แท้จริงของเราทำได้ยังไงบ้างนะคะนันจะ นำเพื่อนๆให้ไปเห็นตัวรู้หรือตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนๆนะคะ วิธีนี้ เพื่อนๆสามารถหลับตาก็ได้หรือลืมตาก็ได้นะคะนั้นแนะนำให้หลับตาเนาะเมื่อเราปิดประสาทสัมผัสของเรา มันจะทำให้เราสัมผัสไอ้ตัวรู้ตัวนี้ง่ายขึ้นให้เพื่อนๆหลับตานะคะ แล้วก็ให้เอาจิตนะคะมองไปด้านหน้านะคะ แล้วทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ขยับแขนขึ้นลง นะคะแล้วก็มองไปข้างหน้านะคะ ขยับแขนขึ้นลง เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะว่า แขนมันขยับเพราะว่าจิตวิญญาณของเราสั่งให้มันขยับ มันจะมีตัวรู้ตัวหนึ่งที่มองการขยับของแขน นะคะนั่นคือ จิตวิญญาณของเราหรือโซลนะคะนั่นคือตัวรู้ นั่นแปลว่า เราไม่ใช่กายสังขารนี้ นะคะเราคือตัวที่มองการขยับของแขนหรือการขยับของร่างกายนะคะ ต่อมานะคะคือตัวเราไม่ใช่ความคิดนะคะให้เพื่อนๆหลับตานะคะแล้วก็มองไปข้างหน้า แล้วก็ให้นึกถึงภาพคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือคนรักหรือลูกก็ได้หรือสัตว์เลี้ยงที่รักก็ได้นะคะให้นึกถึงหน้าของคนที่เรารักไว้นะคะ แล้วก็ให้มองไปข้างหน้านะคะแล้วก็นึกภาพของคนที่เรารักไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะว่า มันจะมีตัวรู้อยู่หนึ่งตัวที่มองหน้าตาของพ่อแม่นะคะมอง หน้าตาของคนที่เรารักนะคะ แล้วก็ตัวรู้นั่นนะคะคือจิตวิญญาณของเราคือตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะแล้วตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือตัวที่สร้างความคิดเพราะนั้นบอกให้เพื่อนๆนึกภาพใช่ไหมคะภาพหน้าคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่รักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณของเราเป็นตัวสร้างความคิด แล้วในเมื่อเพื่อนๆมองเห็นแล้วว่าไอ้ตัวรู้อ่ะมันไม่ใช่ความคิดตรงนั้นน่ะ นั่นแปลว่า จิตวิญญาณของเราไม่ใช่ความคิด ใช่ไหมคะ งั้นมาต่อนะคะ จิตวิญญาณของเราไม่ใช่อารมณ์นะคะ ให้เพื่อนๆหลับตานะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้า แล้วก็สัมผัสความรักในหัวใจนะคะความรักที่มีให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือคนรักในครอบครัวนะคะ ให้สัมผัสความรักนั้นนะคะแล้วก็มองไปข้างหน้านะคะ บางคนอาจจะยิ้มก็ได้นะคะเพราะความรักเวลาที่เรามีความรักในหัวใจมันจะทำให้เรายิ้มนะคะ เพื่อนๆสัมผัสได้ใช่ไหมคะว่า ในระหว่างที่เรามองไปข้างหน้า เราก็สัมผัสความรัก ตรงหน้าอกของเราใช่ไหมคะ แล้วก็ความรักนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าจิตวิญญาณของเพื่อนๆสร้างมันขึ้นมาเพราะว่าแนนขอให้เพื่อนๆนึกถึงความรัก ใช่ไหมคะนึกถึงอารมณ์ของความรัก นั้นแปลว่า อารมณ์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา อารมณ์ไม่ใช่จิตวิญญาณของเรานะคะ ทีนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ จิตวิญญาณของเราไม่ใช่จิตนะคะ ในศาสนาพุทธจิตจะสอนว่ามันจะเป็นตัวที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา ตัวเราจิตวิญญาณของเรานะคะไม่ใช่จิต นะคะจิตภาษาอังกฤษคือ mind จิตวิญญาณของเราคือ soul นะคะมันคนละตัวกันนะคะไอ้สิ่งที่มันเกิดดับเกิดดับมันคือเสียงในหัวของเรานั่นเรียกว่าจิตสิ่งที่เกิดดับนะคะแต่ตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะคือตัวที่มองเห็นการเกิดดับของจิต นะคะ ทีนี้ให้เพื่อนๆหลับตานะคะ แล้วก็มองไปด้านหน้าเนาะ ทีนี้ ให้ตอบคำถามของแนนในใจนะคะ คำถามของแนนคือ ทุกคนมีความสุขในชีวิตไหมคะ คำตอบจะเป็นอะไรก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์หรือ ไม่มีความรู้สึกอะไรก็ได้นะคะ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินในหัวค่ะเป็นจิต นะคะมันเหมือนกับประโยคคำพูดใช่ไหมคะมันเกิดมันมี ต้นประโยคแล้วมันประโยคมันก็หมดไปนั่นคือการเกิดดับ มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปนั่นคือจิตนั่นคือจิตคือเสียงในหัวของเราที่เราได้ยิน แต่เวลาที่เพื่อนๆหลับตาเราก็ได้ยินเสียงคำตอบที่ตอบว่าชีวิตมีความสุขหรือไม่มีความสุขเพื่อนๆสังเกตใช่ไหมคะมันจะมีตัวหนึ่งที่มอง เสียงตัวนั้นอยู่ หรือตัวบางตัวรู้ตัวหนึ่งที่ฟังเสียงเสียงนั้นอยู่ ตัวรู้ตัวนั้นนะคะก็คือจิตวิญญาณของเพื่อนๆคือตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ ลืมตาได้แล้วนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำให้เรารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่กายสังขาร ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่อารมณ์แล้วก็ไม่ใช่จิตหรือเสียงที่อยู่ในหัว แต่เราคือจิตวิญญาณหรือโซลนะคะที่เป็นตัวที่สร้าง ความคิดอารมณ์แล้วก็เสียงในหัวแล้วก็เป็นตัวที่ขยับเขยื้อนกายสังขารนี้นะคะแต่เราไม่ใช่สิ่งพวกนี้นะคะ เมื่อใดก็ตามที่ผู้ปฏิบัติสามารถเข้าถึงองค์ความรู้นี้ อย่างแท้จริงนะคะโดยรู้ว่าตนน่ะไม่ใช่ ทั้ง4สิ่งนี้นะคะนี่เป็นก้าวแรกของการบรรลุ ขั้นแรกของผู้ปฏิบัตินะคะคือรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือพลังงานที่มีจิตนะคะ แล้วเราจะเอาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับผู้ตื่นกลับมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง แนนขอ เล่าเรื่องประสบการณ์ของแนนนะคะจากการเอาองค์ความรู้นี้มาปฏิบัติใช้นะคะ คุณครูค่ะจะสอนเกี่ยวกับองค์ความรู้นี้ตลอดเลยค่ะ แนนก็ฟังมาหลายปีแล้วนะคะแต่ก็ไม่เคย ได้นำเอาความรู้นั้นมาปฏิบัติจริงๆคุณครูไม่ได้สอนว่าต้องทำแบบ1 2 3 4อย่างนี้นะคะคุณครูแค่สอนว่าความสำคัญของมันมีอะไรบ้างเมื่อเรารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใครเราจะปล่อยความทุกข์นั้นนะคะเราสามารถที่จะรักษา ตัวเองได้จากความทุกข์นั้นๆโดยการที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ ประมาณ4เดือน5เดือนหรือ6เดือนที่แล้วอะค่ะก็มีอยู่วันหนึ่ง แนนรู้สึกหงุดหงิดมากๆต้องการความสุขจากผัสสะบางตัวนะคะ ตอนนั้นเป็นช่วงใกล้ๆจะเป็นช่วงนั้นของเดือนนะคะแนนก็รู้สึกหงุดหงิดมากๆอยากจะได้ความสุขจากผัสสะหนึ่งตัว ทีนี้แนนก็เลยนึกถึงสิ่งที่คุณครูสอนอยู่เสมอคือการรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองแนนก็เลยคิดว่า ไหนลองเอามา วิเคราะห์เอาความรู้นั้นมาทำสมาธิสิ พอเข้าสมาธิใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วนันจะเริ่มทำสมาธิจากการหายใจเข้าออกลึกๆนะคะพอร่างกายเริ่มผ่อนคลายนะคะนันจะดึงจิตมาเป็นผู้มองผู้สังเกตหรือผู้รู้นะคะเป็นการทำสมาธิพื้นฐานของนันอยู่แล้วนันจะดึงจิตออกมาทีนี้นันก็ดึงจิตออกมาแล้วก็มอง ผัสสะตัวนั้นนะคะที่นันอยากได้รับความสุขจากมัน นันก็มองแล้วนันก็เห็นว่า มันต้องการสิ่งที่มากระทบอะเพื่อให้มันได้ความสุข นะคะนันก็มองนันก็สังเกตดูต่อมานันก็ดึงจิตไปมองที่ความคิดนะคะความคิดนั้นก็เห็นความคิดอยู่ว่า จิตของแนนน่ะนึกถึงอดีตที่เคยได้รับความสุขจากผัสสะนั้น พอแนนมองเห็น จิตวิญญาณของแนนนะคะนึกถึงอดีตตรงนั้น จิตมันก็รู้สึกมีความสุข กับความสุขที่เคยได้รับจากผัสสะนะคะ แล้วก็ต่อมาไม่นานแนนก็เห็นความคิดของแนนนะคะก็ไปนึกถึง การที่ไม่ได้ เริ่มได้ยินเสียงว่าการที่ไม่ได้เสพความสุข ตรงนี้ค่ะมันทำให้เราทุกข์มันทำให้เราแบบกระวนกระวายใจทำให้เราหงุดหงิด นะคะพอแนนมองเห็นปุ๊บแนนก็เข้าใจแล้ว ความคิด มันก็กรองมันก็ถ้าเราคิดว่ามันดีมันก็สุขพอเราคิดว่ามันไม่ดีมันก็ทุกข์นะคะในเวลาเดียวกันแนนก็ เห็นจิตวิญญาณนะคะจิตตัวตนที่แท้จริงของแนนนะคะกำลังมองไอ้ความคิดทั้งสองตัวเนี้ยมองถึงความสุขในอดีตมองถึงปัจจุบันที่มันไม่ได้รับความสุขจากผัสสะ พอแนนแยกตัวออกมา แล้วแนนก็ดูจิตวิญญาณของตัวแนนนะคะแนนรู้สึกว่าแนนสัมผัสว่า จิตวิญญาณของแนนอะมันไม่มีผัสสะ มันไม่ได้มีความต้องการตรงนั้นมันไม่สามารถสัมผัสอารมณ์ความสุขจากผัสสะได้เพราะจิตวิญญาณของแนนมันไม่มีผัสสะ นะคะณวินาทีนั้นแนนรู้สึกหลุดออกมาเลยค่ะว่า ไอ้ความทุกข์นั้นไอ้ความอยากไอ้ตัณหาตัวนั้นความสุขตัวนั้นอ่ะมันไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายต่างหากที่มันสามารถสัมผัสความสุขนั้นได้แต่ตัวเราไม่มีผัสสะเพราะฉะนั้นสุขหรือทุกข์จากผัสสะ มันไม่ใช่ตัวของเรา นะคะทีนี้นั้นก็ ดึงจิตแล้วก็แยกออกจากความคิดแล้วก็อารมณ์ นั้นก็รู้ว่าไอ้ความคิดน่ะ จิตวิญญาณของแนนนะคะมันเป็นพลังงาน ที่ความคิดมันเป็นแค่เสียงแล้วก็เป็นรูปลักษณ์ที่จิตวิญญาณของแนนสร้างขึ้นแต่ตัวตนที่แท้จริงของแนนอะไม่ใช่ความคิดแล้วก็ไม่ใช่อารมณ์ที่ความคิดสร้าง หลังจากนั้นแนนรู้สึกตัวว่ามันแยกมาแล้วรู้สึกถึงความสงบนิ่งถึงคลื่นพลังงานของตัวเราที่แท้จริงอะค่ะมันคือความสงบ แล้วก็นั้นก็อยู่กับความนิ่งตรงนั้นนะคะสักพักนึงหายใจเข้าออกทำสมาธิกับสิ่งความว่างตรงนั้นนะคะ แล้วนั้นก็ลืมตาขึ้นออกจากสมาธิ เราก็สังเกตได้เลยว่า ความหงุดหงิดตรงนั้นมันหายไปเลยถ้าเพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปฝึกใช้นะคะไม่ต้องกดดันตัวเองเนาะถ้าเกิดว่าทำไปครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกกลับมาทุกข์อีกมันเป็นเพราะว่าเรากลับไปคิดความทุกข์เดิมๆใช่ไหมคะความคิดก็กลับมาแปะที่ออร่าเหมือนเดิมเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะกลับมาเข้ามาทำสมาธิสั้นๆแบบนี้อีกนะคะถ้ามันกลับไปทุกข์อีกปัญหาเดิมๆก็ ฝึกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วในที่สุดจิตมันก็จะปล่อยวางเองนะคะไม่ต้องกดดันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองเนาะเวลาที่เราทุกข์นะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะเพื่อนๆนั้นคิดว่าถ้าเราเข้าถึงองค์ความรู้นี้มันทำให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้นจากโมเมนต์นั้นเลยอะค่ะนั้นก็เลยเข้าใจว่านี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วก็สิ่งที่ศาสดาทุกพระองค์สอนว่าการเป็นผู้ตื่น เป็นหนทางของการพ้นทุกข์ นะคะเพราะว่าความทุกข์ทั้งหมดเกิดขึ้นจากการที่จิตวิญญาณของเรา ไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใครเราเอาตัวเองของเราอะค่ะ ไปบอกว่าตัวของเราคือผัสสะ ความคิดอารมณ์แล้วก็สิ่งที่อยู่ในหัวเมื่อเราคิดว่าตัวเราคือสิ่งเหล่านั้น ความสุขความทุกข์มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อใดก็ตามที่เรา กลับมาอยู่กับพลังงานของเราจริงๆจิตของเราจริงๆอะค่ะเราจะสัมผัสถึงความสงบ สัมผัสถึงความว่าง นะคะเป็นโมเมนต์ที่นันรู้สึกว่าอ๋อนี่เองที่ทำไมคุณครูถึงเน้นมากๆในเส้นทางปฏิบัติให้เราเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ มันก็ทำให้แนนเข้าใจ องค์ความรู้ที่สอนว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะผู้รู้ก็คือไอ้ตัวของเราอะค่ะที่ไปรู้ การเคลื่อนไหวของผัสสะ ความคิดอารมณ์แล้วก็เสียงในหัวหรือจิตนะคะผู้รู้ตัวนั้นนะคะเมื่อเราเข้าถึงตัวผู้รู้ เราจะกลายเป็นผู้ตื่น ผู้ตื่นก็คือเรารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่ ผัสสะความคิดอารมณ์แล้วก็จิตเราจะกลายเป็นผู้ตื่นทันทีเพราะเรารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใครนะคะเมื่อเรากลายเป็นผู้ตื่นจิตของเราอ่ะจะอยู่ในคลื่นของความสงบเพราะว่าจิตของเราจริงๆจิตวิญญาณของเราจริงๆอะค่ะคือพลังงานที่มันไม่มีขึ้นไม่มีลงมันคือความสงบ นะคะเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าถึงคลื่นพลังงานของความสงบ จิตของเราจะกลายเป็นผู้เบิกบาน นั่นก็คือผู้รู้ รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใคร แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ตื่น แล้วจิตของเราก็สงบ เราก็จะกลายเป็นผู้เบิกบานนะคะ วันนั้นเองนั้นก็รู้สึกว่า อ๋อ นี่คือองค์ความรู้ที่ศาสดาทุกพระองค์สอนให้เรานะคะ มันเป็นหนทางของการพ้นทุกข์เลยนะคะ ก็เป็นความรู้ที่นั้นก็รู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่อยู่บนเส้นทางจิตวิญญาณ แล้วก็อยู่บนเส้นทางปฏิบัตินะคะ การที่เรารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใคร มันเป็น step แรกของการบรรลุธรรม การบรรลุธรรมมีหลายระดับนะคะ แล้วก็ในแต่ละระดับคือการเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเราละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อเรารู้ว่าตัวเราละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น มันคือขั้นของการบรรลุธรรมที่สูงขึ้นและสูงขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ แนนจะแบ่งปันความรู้ที่เกี่ยวกับ การบรรลุนะคะ หรือ soul realization นะคะ คือการรู้แจ้งว่าจิตของเรา มีกี่ระดับ นันอยากแบ่งปันองค์ความรู้นี้มากๆเลยนะคะ นันคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับผู้ปฏิบัติ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบองค์ความรู้ที่นันได้แบ่งปันเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบองค์ความรู้ของจิตวิญญาณ องค์ความรู้ของพลังงานหรือพลังงานของหินคริสตัลนะคะ นั้นฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆที่อยู่บนเส้นทางปฏิบัตินะคะ หรือเพื่อนๆที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับ พลังงานเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเราว่าเราคือใครนะคะ หวังว่า เพื่อนๆจะเอาองค์ความรู้นี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ จะได้ทำให้เราอยู่กับความทุกข์ไม่นานนะคะ ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ อัตมานามัสเตค่ะ บาย